อำเภอหนองไผ่ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองไผ่เกษตรอำเภอหนองไผ่กศน.อำเภอหนองไผ่และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองไผ่ขอเชิญเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2564 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ชมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาการเดินแบบแฟชั่นผ้าไทยของกลุ่มสตรีนิทรรศการแปรรูปมะม่วงการจำหน่ายมะม่วงเกรด A ส่งออกญี่ปุ่นการประกวดตำส้มตำการแข่งขันวิ่งงานวันมะม่วงการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดคุณภาพเกรด A การจัดแสดงผลงานของคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อส่งเสริมการปลูกการจำหน่ายมะม่วงพันธุ์ดีและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งเลือกซื้อสินค้าโอท็อปสินค้าโรงงานราคาถูกอาหารอร่อยและศูนย์สนุกชุดใหญ่ครบวงจรอย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 1-7 เมษายน 2564 เชิญเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2564 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองไผ่เกษตรอำเภอหนองไผ่กศน.อำเภอหนองไผ่และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองไผ่ขอเชิญเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2564 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ชมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาการเดินแบบแฟชั่นผ้าไทยของกลุ่มสตรีนิทรรศการแปรรูปมะม่วงการจำหน่ายมะม่วงเกรด A ส่งออกญี่ปุ่นการประกวดตำส้มตำการแข่งขันวิ่งงานวันมะม่วงการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดคุณภาพเกรด A การจัดแสดงผลงานของคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อส่งเสริมการปลูกการจำหน่ายมะม่วงพันธุ์ดีและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งเลือกซื้อสินค้าโอท็อปสินค้าโรงงานราคาถูกอาหารอร่อยและศูนย์สนุกชุดใหญ่ครบวงจรอย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 1-7 เมษายน 2564 เชิญเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2564 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองไผ่เกษตรอำเภอหนองไผ่กศน.อำเภอหนองไผ่และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองไผ่ขอเชิญเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2564 ณ บริเวณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตา การเดินแบบแฟชั่นผ้าไทยของกลุ่มสตรี นิทรรศการแปรรูปมะม่วง การจำหน่ายมะม่วงเกรด A ส่งออกญี่ปุ่น การประกวดตำส้มตำ การแข่งขันวิ่งงานวันมะม่วง การจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดคุณภาพเกรด A การจัดแสดงผลงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมการปลูก การจำหน่ายมะม่วงพันธุ์ดี และส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทั้งเลือกซื้อสินค้าโอท็อป สินค้าโรงงานราคาถูก อาหารอร่อย และศูนย์สนุกชุดใหญ่ ครบวงจร อย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 1-7 เมษายน 2564 เชิญเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีอำเภอหนองไผ่ ประจำปี 2564 ณ บริเวณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์
มกรากุม